เปิดนาทีน้องพายุเห็นพระเอกรุ่นน้องกับน้าแอฟ เรียกได้ว่านอกจากจะโสดแล้วก็ยังสวยขึ้นทุกวันสำหรับแอฟ ทักษอร ภักสุขเจริญ ที่ต้องบอกเลยว่าโสดมานานหลายปี แฟนๆก็ลุ้นอยากให้แม่ได้มีรักครั้งใหม่เร็วๆ โดยเฉพาะทางด้านลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ที่คอยเชียร์คุณแม่อยู่ตลอด แต่ก็ยังไร้วี่แวว ซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องบอกเลยว่ามีทั้งหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่เข้ามาวนเวียนอยู่รอบๆตัวแอฟ ทักษอร ซึ่งไม่ว่าจะเล่นละครกับใครก็โดนจับจิ้นไปทุกราย แต่ทางด้านแอฟ ทักษอรก็ยังคงสถานะโสด ล่าสุดทางด้านค่ายดังได้ออกมาโพสต์โมเมนต์ของแอฟ ทักษอรและแขกรับเชิญสุดหล่อเซนสุภพงศ์ที่ต้องบอกเลยว่าเคมีของแอฟ ทักษอรกับเด็กหนุ่มนั้นดีต่อใจคนดูมากๆเลยทีเดียว แต่งานนี้ไม่เพียงดีต่อใจแต่คนดู แต่ทางด้านน้องพายุลูกชายของชมพู่อารยาที่ยืนอยู่ถึงกับเอามือปิดปากเขินตัวบิดกันเลยทีเดียว หากใครอยากรู้ว่าแอฟ ทักษอรและเซนสุภพงศ์ทำอะไรกันน้องพายุถึงต้องเอามือขึ้นมาปิดปาก เรียกว่าแม้จะเลข4แล้ว แต่ความสวยของนางเอกหน้าหวานชื่อดังแอฟ ทักษอร ภักสุขเจริญยิ่งมากขึ้นมากขึ้น แถมยังหน้าเด็กจนหลายคนชมอยู่บ่อยๆ ทางแม่แอฟช่วงนี้จะออกแซบไปหน่อย เปลี่ยนจากลุคเดิมแบบสายหวานไปเลย และมักจะถูกจับตามองเรื่องความรักไม่น้อยว่าแม่ทำอะไรก็จะมีคนคอยแซวอยู่ประจำ ก่อนหน้านี้ในวันแห่งความรักที่ผ่านมาแม่แอฟก็ได้โพสต์แคปชั่นเด็ดเช่นเคยว่า ถ้าวันนี้ตามไม่ถึงวันหน้าจะมาหึงไม่ได้นะคะ Happy Valentine's Day ซึ่งทางด้านหนุ่มตีธนพลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นแซวด้วยว่าถ้าตาถึงแล้วทั้งหึงล่ะครับ Happy Valentine's Day ครับทำเอาหลายคนนั้นจิ้นกันเพียบ ล่าสุดทางแม่แอฟได้เปิดใจถึงประเด็นที่มาแคปชั่นสุดแซ่บผ่านวันบันเทิงเผยว่าช่วงนั้นว่างจริงๆ มันว่างละครเพิ่งปิดกล้องไปหมดแล้ว เลยมีวันว่างบ้างคิดได้แล้ว ก็ลงเลยแคปชั่นก็ลงเองทั้งหมด หลายคนยกให้เป็นแซบในโซเชียลแล้วก็อยากทำอะไรสนุกๆ มันก็แฮปปี้ถ้าคนชอบ ส่วนที่มีน้องตีเข้ามาแซวนั้น คนนี้เขาประจำ เขาเล่นมาเราก็เล่นตอบ แต่บางครั้งก็ยอมแพ้ไปไม่ถูก ถ้าอยากให้จิ้นถ้าแฟนคลับชอบก็แฮปปี้ เป็นคนน่ารัก ลงอะไรไป ก็มักจะเข้ามาแซวเป็นมิตรภาพดีๆ คนที่เคยร่วมงานกันไม่น่าจะจีบ แต่เขาน่าจะร่วมสนุก น้องตีเขาก็เคยบอกเป็นแฟนคลับแอฟตั้งนานแล้ว น้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อน รุ่นนี้กร่อนมานานแล้วค่ะ หัวเราะ เป็นมิตรภาพที่ดีๆ ต่อแฟนๆ ก็จิ้นว่าน่ารักดี ใช่ตีเขาก็น่ารักค่ะ คือลงอะไรไป เขาก็จะเล่นด้วย feedback เราสนิทกันมากขึ้นไหม เอาจริงๆ เจอกันเฉพาะวาระโอกาสก็น่าจะในสามแซบนี่แหละค่ะ